ท้องทุ่งขจี ด้วยอินทรีย์เกษตร ร่ำรวยกันทั้งประเทศ ชาวเกษตรอยู่ดีกินดี ปลอดสารพิษ หมดกังวลกับสารเคมี พืชผลอุดมดินดี ด้วยอินทรีย์เอจีพัฒนา
ครับสวัสดีครับวันนี้ตรงกับวันที่ 18 เดือนกันยายนนะครับปี 2558 นะครับ ผมดีเจต้นทีมนักวิชาการจากบริษัทรากแก้วนะครับ พร้อมกับ
แล้วก็ผมดีเจผู้จิตรกรทิพย์โชตินะครับ
นักวิชาการจากบริษัทรากแก้วของน้องใหม่นะครับทีมขาย ครับวันนี้มีโอกาสได้มาเยี่ยมเยียนเกษตรกรที่ได้ปลูกข้าวและได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทรากแก้วในนาข้าวด้วยนะครับ แล้วข้าววันนี้ออกมาค่อนข้างสวยด้วยน้ำท่วมแต่ไม่ล้ม
<laughs> น้ำท่วมแต่ไม่ล้ม
แปลงนี้ ล้มนิดเดียวครับแต่แปลงอื่นนี่ส่วนใหญ่ล้มเป็นระนาดเลยเนาะ
ทางเข้าล่มทุกแปลงใช่ไหมล้มทุกแปลงเลยนะ
ล้มทุกแปลงที่เข้ามาล้มไม่มีแปลงที่ไม่ล้ม
ล้มทุกแปลงเลยนะครับเนาะ ครับน้ำเยอะจริงๆช่วงนี้ครับน้ำฝนตกต่อเนื่องเอาแนะนำตัวนิดหนึ่งครับชื่ออะไรครับพี่
ค่ะ
ผมสมจิตครับผมโพชัยย้อย
สม พี่ผู้หญิงล่ะชื่อ
จิตนะครับ
พี่สุภาพค่ะ
อะไร
พี่สุภา
ภูชัยย้อยค่ะ
พี่สุภาพเนาะอยู่บ้านอะไรครับพี่
บ้านหนองไทร
บ้านหนองไทร
ขึ้นตำบลอะไรฮะ
ตำบลวังเจ้าโอน
ตำบลวังชะโอน
ครับ
อำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชรครับผม
กำแพงเพชรเนาะ
ครับ
ครับวันนี้ได้ปลูกข้าวด้วยแปลงที่รวงกำลังสวยๆใกล้จะได้เกี่ยวนี้ ตกกี่ไร่ครับพี่แปลงนี้
13 ไร่ครับ
13 ไร่เนาะ ข้าวปลูกที่ใช้ปลูกพันธุ์อะไรครับ
1,049ครับผม
พันธุ์49เป็นพิษณุโลกสายพันธุ์ใหม่นะครับ
ครับ
เห็นรวงเบื้องต้นอย่างนี้ถือว่าพอใจไหมฮะเห็นเม็ดเห็นรวงข้าว
พอใจครับ
เป็นยังไงฮะสวยไหมพี่
สวยอยู่
พอใจสวย
อ๋อเม็ดใสดีเนาะครับเม็ดใสน่าจะน้ำหนักดีด้วย
ค่ะใส
ครับและได้เห็นว่าได้ใช้ทั้งปุ๋ยน้ำปุ๋ยเม็ดของบริษัทรากแก้วเนาะ
ครับ
ครับได้ฉีดฮอร์โมนสำหรับข้าวเล็กปุ๋ยน้ำข้าวเล็กไปกี่ครั้งครับพี่
2 ครั้งครับ
2 ครั้ง ครับแล้วชุด
พร้อมกับยาคุม
พร้อมกับยาคุมด้วยแล้วชุดข้าวตั้งท้องที่ถือนี้ฉีดไปอีกกี่ครั้งครับพี่
2 ครั้งครับ
2 ครั้งช่วงข้าวตั้งท้องครับ
ช่วงข้าวตั้งท้องกับช่วงข้าวกำลังออกนะครับ
อ๋อครับออกไปเกสรเนาะ
อ๋อ มันมาเกสรใช่ไหมพี่
ครับ
และที่สำคัญก็ได้ใช้ปุ๋ย AG Turbo 2 ครั้งด้วยใช่ไหมพี่
ค่ะ
ครับ
ตอนที่เป็นข้าวเล็กจริงๆนี้ใช้บวกกับปุ๋ยอะไรครับพี่สูตรอะไรครับ
ปุ๋ย1688ปุ๋ยเคมีนะครับ
688เนาะครับ13 ไร่เห็นว่าหมดเทอร์โบนี้ไป
4 กระสอบ
กี่ลูกแล้วก็1688ล่ะ หมดกี่ลูก
1688 2 ลูกครับ
สอง
2 ลูกเป็นทั้งหมด6 กระสอบ
หก
ลูก
รวมกันแล้วนะฮะ
ลูก กระสอบ
แล้วส่วนตอนข้าวตั้งท้องล่ะครับ
ใช้ปุ๋ย
ใช้ AG Turbo นี้
สูตร
สูตร15
พอใช้สูตร 15
15 3
3
เสมอเนาะ3
กระสอบ
กระสอบได้ใช้เทอร์โบกี่กระสอบครับ
เทอร์โบ
3
3 กระสอบ
เป็น 6 กระสอบเหมือนกัน
1 ต่อ 1 ครับผม
1 ตัว
อย่างนี้ถือว่าประหยัดปุ๋ยเคมีไหม
ก็
ประหยัด
ครับ
ถือว่าประหยัดปุ๋ยเคมีลงได้ด้วยเนาะ แล้วก็ดูจากรวงข้าวข้าวจะต้นแข็งแรงกว่าปกติด้วยใช่ไหมพี่
ครับ
เพราะระหว่างช่วงที่ขับก็มาถึงแปลงนี้ข้าวลงเยอะมากเพราะน้ำขึ้นเยอะมากตั้งเครื่องสูบน้ำกันเยอะเลยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
เห็นว่าฝนตกลมแรงใช่ไหมพี่
ค่ะลมแรงเมื่อคืนเนี้ยโอ้โห
ลมแรงมาก
ป้าบอกไม่เหลือแล้ว
นะครับ
ตกแรงไหนออกมาไม่ล้มแต่ว่าล้มนิดเดียว
เนาะ นี่ข้าวต้นแข็งแรงมากเลยนะครับ แล้ว อีกประมาณกี่วันถึงจะกำหนดครับ
ประมาณวันที่23ครับผม
23เนาะ
23 กันยายนใช่ไหมครับพี่
ครับ
ค่ะ
อีกประมาณ
ประมาณ3-4 วัน
4 วันเนาะ 3-4 วันจะครบกำหนดเกี่ยวนะครับ
ครับ
แล้วจากประสบการณ์ที่ทำมานาที่เราทำนานะครับได้เห็นรวงข้าวลักษณะนี้ความตั้งใจอยากจะได้สักประมาณกี่ถังที่
ได้ละ 80ถังถึง100ถัง
ลองประเมิน อ๋อ 80 ถึง100
แต่คาดมาก
ถังนี้
ครับ
อ่า
ถ้าได้จริงๆ80 ถึง 100 ถังพอใจไหมครับ
พอใจครับ
แต่ดูรวงเป็นไปได้ไหมครับพี่
พอใจเนาะ เป็นไปได้ไหม
100 ถังเป็น
ก็
จากที่ทำ
ไปได้ไหม
น่า
มา
น่าจะเป็นไปได้นะ
น่า <laughs> น่าเป็นไปได้เพราะว่าไม่เคยทำข้าวแบบเห็นรวงแบบนี้ไงคะ
ก็เป็นไปได้ด้วยเนาะ อ๋อตั้งแต่ทำนามาเนาะ
ที่ทำมา อ่า อืม
ครับผม
นี้ไปู
ด ข้าวแปลงอื่นเขาใช้ 1,400 1 พวง
ครับ ครับ
รวงมันเล็กกว่านี้อีก
อ๋อรวงเล็กกว่านี้อีกเนาะ
เขายังได้ไร่ละเกวียนกว่า
ครับโอ้ยังได้ไร่ละเกวียนเนาะ
ครับ
เอาได้เดี๋ยวยังไงถึงวันเกี่ยวจริงๆทีมงานบริษัทรากแก้วคงได้ติดตามผลด้วยนะครับว่า
ครับ
13 ไร่ของพี่เขาจะได้ข้าวทั้งหมดกี่เกวียนนะครับ
ครับ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณที่ให้ทีมงานบริษัทได้มาสัมภาษณ์แปลงกันเลยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ
ครับผม
ค่ะ
ครับ